อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับนะ มันก็จะขึ้นแถบสถานะเป็นไฟเด้งๆเป็นกราฟเสียงเด้งๆเนี่ยโล1 2 3 4เนี่ยเป็นกราฟเสียงเด้งๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ กราฟเสียงเด้งๆอยู่ข้างบนนะครับนี่คือผมพูดใส่ไมค์อยู่โล test ทดสอบ1 2 3 4นะครับนี่ ผมก็จะหนีบไว้ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อม test นะอันนี้คือเป็นชุดไมค์แบบเต็มระบบเลยนะที่ต่อเข้ามาที่กล้อง Insta360 นะครับ เหตุผลทำไมต้องใช้แบบนี้เพราะว่าเวลา reframe แล้วมันจะได้ไม่เห็นไมค์นะครับเวลา reframe แล้วเนี่ยคือไม่เห็นเลยคือล่องหนไปเลยนะครับไมค์จะไม่เห็นเลยนะ สายแล้วยงแล้วยางแบบเนี้ยจะไม่เห็นเลยนะครับเวลา reframe เนี่ยแล้วเสียงเนี่ยนะครับดีกว่าระบบบลูทูธแบบเมื่อกี้นี้แน่นอนนะครับผม นะ อ่ะ ทดสอบกันเลยนะครับผม Start Recording เรียบร้อย ต่อ test ทดสอบ 1 2 3 4 5 เสียงที่ได้ยินณขณะนี้นะครับคือเสียงที่ได้ยินณขณะนี้นะครับคือเสียงจากไมค์ Hollyland Lark M1 นะครับเชื่อมต่อแบบ มีตัวรับตัวส่งนะครับต่อเข้าไปที่กล้อง Insta360 นะครับ ลองฟังดูเสียงเป็นยังไงชัดกว่าเดิมไหม โหลด test ทดสอบ 1 2 3 4 5ฟังดูนะครับเป็นยังไง โหลด test ทดสอบ 1 2 3 4 5สวัสดีครับผมเปาจาก channel คนชอบกล้องนะฮะต่อมาเดี๋ยวผมจะตัดโหมด noise cancelling นะครับตัวนี้มีเสียงลมอยู่นะครับ อ้าวตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงฮะตัดแล้วเสียงโอเคไหม เสียงลมที่ได้ยินเป็นยังไงนะครับ เสียง ambient รอบข้างก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ